<laughs>
Birds are waiting for chip.
Yeah.
What? What?
<laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พวกเราจะไปกินข้าวนอกบ้านกันนะครับ แต่ไม่มีรถนะครับ <laughs> ไม่มีรถต้องเอารถคันนี้ไปนะครับ ไทซันขึ้นรถเหรอ ลัมโบ ลัมโบ ขึ้นรถแล้วเร็ว
Okay.
จะไปไหนน่ะ ลัมโบ จะไปใส่ มีหม่องนั่ง <laughs> ไทซัน ไทซันค่ะไทซันจะไปใส่เนี่ย เออ ถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมตอนนี้ ร้านนี้เลย ร้านนี้แหละแซ่บที่สุด ที่คนชอบกินเยอะที่สุด What you got?
I got wet ear.
มาเด้อจ้าพี่น้องมากิน Fish and Chips นำกัน กินข้าวนอกบ้านนะจ้าวันนี้ น้ำกะแลมโบเพิ่งมาแลมโบเพิ่งมาแบบนี้เป็นครั้งแรกเนาะน้ำบ่รู้จะกินเบิดบ่ดอก เยอะมากใส่อันนั้นด้วยนะ อะไรนะเขาเรียก ใส่ซอสไอ้เขาเอิ้นหยังมัสทาทาซอสกล่องใหญ่เบ้อเร่อบ่รู้ว่าสิกินเบิดบ่ นี่ นี่นะจ๊ะกินข้าวนอกบ้านนะจ๊ะ พี่วินกินสิเบิดเหรอ อันมีคนถามว่าทำไมไม่พี่วินไม่เข้าเฟรมตอนกินข้าว แกบ่ให้น้ำถ่ายเด้อจ้ะ ก็คือว่าก็ดีแล้วแหละที่แกให้ถ่ายนิดๆหน่อยๆเพราะว่า เวลาเขากินข้าวเขาจะเป็นอหย่างที่ว่าอันส่วนโตมากๆเลยอย่างประมาณนี้นะนั่นแหละ เดี๋ยวก็เลอะเดี๋ยวก็เข้าดอกเบิ่งทรงนี่ เพราะว่าเริ่มเข้าแล้วครึ่งครึ่งโตแล้วอีกจักหน่อยก็ให้ถ่าย แต่ว่าต้องให้เวลาเขาแป๊บหนึ่งเนาะ เพราะว่าถ้าบังคับอหย่างเสียมันจะบ่สนุกแล้วก็มันจะเป็นอหย่างที่แบบนั่นแหละจ้ะ โอเค อืม มากินด้วยกันนะจ๊ะ <laughs>
Birds all waiting for chip.
Yeah. ถ้าฉันอย่าฮ่าฮ่าหลาย แซ่บแซ่บน้ำเป็นกับอัน เป็นกับหิวข้าวนำละมั้งก็เลยอืมเออเป็นกับหิวข้าวนำละมั้งก็เลยอั่นแซ่บ <laughs> อืมปลายังแซ่บ Fish โอ้ fish นะ chips อืม
Hmm?
No, finish.
I was halfway through before you got started.
หืม
I was halfway through before you got started.
อากาศมื้อนี้เริ่มหนาวอีกแล้วเด้อจ้ะ หนาวอีกแล้ว ได้ใส่เสื้อแขนยาวแล้ว จากร้อนๆโอ้อากาศ บรรยากาศแบบ บรรยากาศเปลี่ยนแปลงมากเลยอะ อืม แป้งก็กรอบดีเดะแต่บ่ค่อยกินปานใดดอก กินได้ท่านผู้ชมเห็นนำอืมอร่อยมาก
It's got more.
One minute I give you some. กินเบิดบ่ดอกน้ำก็ได้ หลายปานนี้ พี่วินน่าจะเป็นคนชวนน้ำออกมากินนี่เพิ่นอยากกิน เพิ่นอยากกินร้านนี้อู้ dog is a dog shoot the door <laughs> เอ้าเอ้าเอ้าหมาอืมอืมเห็นหมา
Fuck was looking.
อืม เห็นหมา แซ่บๆมาเด้อเอาเอา เอา
I knew it would be.
อืมอยากให้เห็นน้ำ <laughs> อยากให้กินน้ำ They gone for walk. โอ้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  <laughs>
Yeah.
เนี่ยเนี่ย
Isn't it?
เบิดเกลี้ยง น้ำกินเบิดบ่นี่เต็มเต็มเลย มีตัวช่วยอยู่ดอก ตัวช่วยอยู่นี่ไง พี่วินช่วยน้ำอืม ใครเห็นแลมโบ้บ้าง ไอ้หมี น้ำกินบ่เบิดเด้อจ้ะ อิ่มอิ่มอิ่มน้ำก็เลยให้พี่วินซอย ตัวซอย ไทสัน ไทซันบาก ไทสันได้กินของเงินพ่อไปแล้วหน่อยนึง ก็สิได้กินของน้ำอีกละจักหน่อย ครั้งแรกเลยจ้ะที่พาแลมโบออกมาแบบนี้เนาะ คือสิตื่นเต้นของเพิ่นอยู่ดอก เพราะว่าบ่เคยมา ไทสันเคยมาหลายรอบแล้ว ไทสัน sit down แฟนน่ะว่ากลับบ้านไปนั่น เธอดูดฝุ่นนั่นออกเด้อว่าซั่นว่า เพราะว่าขนไทสันหล่นหล่นหล่นเด้อจ้ะหล่นหลายแฮงเนาะ ยิ่งแต่มาแบบนี้แฮงแต่ติดไอ้น้ำรถน้ำหยังจั่งซี้นะ แฟนน่ะว่า เธอดูดฝุ่นนะ ฉันบ่ดูดนะ เอ้า เจ้าของเป็นคนชวนเขามากินเองเนาะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิจอบถ่ายพี่วินให้เบิ่งเด้อไทสัน
What? What?
<laughs> เห็นบ่ แกก็สิเซา แกก็สิเซากิน ถ้าอั่นเราถ่ายจั่งซี้แกก็สิเซากินนั่นแหละจ้ะ แกบ่มักให้ถ่าย แลมโบขอกินนะ Can I have some, Daddy?
I ain't gonna eat these one.
ฮะ ปวดแขน
Oh, mate. I better do some things, you know.
ฮะ
No. Probably did it.
<laughs> เอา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 สิกินกระดาษโฟมไปแล้ว
That's it.
เรียกคักเลยเนี่ยจ้ะ You don't know how to eat like Tyson.
It's
โอ้ก่อน
That's it. I'm soaked.
โอ้ก่อน
Oh.
<laughs>
Right.
อันมื้อนี้น้ำก็พามากิน Fish and Chips ด้วยจ้ามื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าถ้าชอบคลิปน้ำก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำนำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าโชคดีสุผู้สุคนพี่น้องจ้าหวัดดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไทซันบ๊ายบาย บ๊ายบาย ได้เวลาพาสองแสบ มาออกกำลังกายแล้วนะคะท่านผู้ชม ดีใจว่าซ่านอะชิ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  Go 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 come on come on.
Where you?